บัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ไปเจอคลิปหนึ่งมาค่ะ จากทางมีตู่ประกายดาวแฟนเพจที่ได้มีการเอาคลิปลงเมื่อคืนที่ผ่านมา ณตอนนี้ผ่านมาหนึ่งวันแล้ว แฟนคลับยังขึ้นฟีดอัพฟีดกับเรื่องราวนี้กับโพสต์โพสต์นี้ค่ะ เพราะว่าแฟนคลับเป็นห่วงนะคะ อยากให้น้องครั้งหน้าระมัดระมัดระวังหน่อยลูกอ่าประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้พี่น้องคะได้ไปเจอคอมเมนต์หลากหลายมาก แฟนคลับคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวกับเรื่องราวนี้พี่น้องคะก่อนอื่นเลยก็คือแบบว่าต้องขอบคุณทั้งยานูทีฟาวดึงอีหลากลับขึ้นมาทันเนาะเพราะว่าคือจังวาแหละถ้าล้มแบบดึงทันหน้าจะค่ะหนาสิลงดินเลยพี่น้องคะซาเบิงในคลิปมากนะคะเนี่ยถ้าแบบย่านุดึงไม่ทันน่ะหน้าน้องคือลงดินไปเลยค่ะ ดีแหละที่ ยาเนาะได้จับมืออีหลาผ้าลงเพราะว่าคือจังวาแหละหนึ่งเลยส่วนสูงพี่น้องคะลงยากอาจจะมีรื่นบ้างนะคะ บางคนบอกว่าเออเนี่ยทำไมต้องมาคอยจับทำไมต้องมาคอยอุ้ม นี่แหละพี่น้องคะอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ต้องอุ้มน้องต้องพาน้องลงอ่าหรือว่าจับมือน้องลงในการที่ลงแต่ละงานก็แล้วแต่ละอืมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่ที่เราว่าเออเนี่ยเราจะระมัดระวังดีแค่ไหนเรามันไม่อยากให้เกิดแต่มันก็ต้องเกิดพี่น้องคะในการที่ว่าอุบัติเหตุเนาะคำว่าอุบัติเหตุเป็นคำที่คาดบ่ถึงอ่าคาดบ่ถึงว่ามันสิเกิดขึ้นมาในครั้งครั้งนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะก่อนอื่นนะคะไปรับชมคลิปนี้กันก่อนนะคะสำหรับที่ทางมิตู่ได้ทำการถ่ายคลิปลงให้ได้เห็นกันกับโมเมนต์ในเรื่องราวในครั้งครั้งนี้ค่ะพี่น้องคะอ่ะนี่ค่ะ เนี่ยพี่น้องถ้าบอดนูบ่ดึงแขนนะคือแบบหนาจมดินเลยจ้ะอาอายสุนพรเพราะว่าน้องลงแบบมันเป็นขันสุดท้ายแล้วนะคะประมาณนี้น้องก็นี่แหละไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแต่อาจจะมีเจ็บเท้าบ้างนิดหน่อยเนาะว่าแฟนคลับก็เป็นห่วงเยอะแยะมากมายค่ะบางคนพี่น้องคะบอกว่าข้อเท้าแพงไหมหลานน้อยหัวเข่ากระแทกพื้นด้วยเอายาทาไว้หน่อยนะคะอืมเจ็บไหมลูกย่านุดึงไว้ทันอีลีพี่น้องคะเนี่ยแฟนคลับบอกเจ็บไหมคะลูกใส่ส้นสูงเวลาเดินลงบันไดต้องระวังมากๆนะคะโชคดีที่ย่านุ คว้าแขนไว้ทันไม่งั้นเจ็บมากจริงๆพี่น้องคะเจ็บบักอย่างคักนั่นแหละทายานุบ่ได้ดึงแขนไว้อะอืมแม่ใจหายแวบเลยลูกดีนะย่าดึงไว้ทันย่าหนูตกใจหน้าเสียเลยเป็นห่วงหลานอีหล่าคนเก่ง ลุกมายังยิ้มได้อืมนี่แหละแฟนคลับบางคนแบบเป็นห่วงอย่างมากแล้วมาดูคอมเมนต์นะตอนนี้นะคะพี่น้องคะขนาดล่าสุดอะแฟนคลับยังคอมเมนต์ไม่เลิกเรื่องราวนี้เพราะว่าเพื่อนก็ตกใจแบบเออเจ็บไหมเป็นกำลังใจให้นะคะลูกอ่า อบอุ่นทั้งย่าและหลานประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเจ็บบ่ค่ะเนี่ยสงสารแท้สาวหน่อยประมาณนี้นะคะพี่น้องคะในการที่ว่าเกือบ อุบัติเหตุมีเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่ที่เรานั่นแหละพี่น้องคะต้องระวังเป็นอย่างมากในเรื่องราวในทุกๆอย่างที่ใช้ชีวิตเนาะและทีนี้ค่ะหลังจากที่น้องล้มไปเนาะแล้วก็มีทาง เพจนะคะรันตุงงานนิรมิตนะคะเพื่อนในทายรูปบอกว่าเนี่ยพื้นที่มีแต่โคลนย่าหนูกลัวหลานลื่นล้มอีกก็ทำการอุ้มเลยค่ะเนี่ยน่ารักพี่น้องน่ารัก ย่าเพิ่นกะ เบิ่งหลานเพิ่นดีคักเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย แล้วฝนตกด้วยมันมันลื่น เนี่ยพี่น้องคะถือว่าเป็นโมเมนต์เป็นเรื่องราวที่น่ารักสำหรับย่ากับหลานเนาะแฟนคลับเห็นก็ต่างมีความสุขพี่น้องคะเพียงจะเป็นโมเมนต์สั้นๆเพียงจะเป็นเรื่องราวสั้นแต่แฟนคลับอย่างเราต่างมีความสุขต่าง happy enjoy เอนดี้มากๆเลยที่ทุกคนภายในวงรักแล้วก็เหมือนกับว่าคอย support ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะพี่น้องคะเนี่ย เนี่ยแฟนคลับบางคนบอกว่าเออเนี่ยย่าหลานน่ารักจริงๆค่ะหลงรักย่าหลานคู่นี้เห็นภาพแบบนี้แล้วนอกจากพ่อรักลูกคุณย่ากับหลานก็คือรักกันแบบอุ้มกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่าพี่น้องคะถ้าคุณได้ไปเจอตัวจริงหรือได้ไปสัมผัสสำหรับบุคลากรหรือวงเสียงวิหคคุณจะแบบว่าโอ้โห น่ารักอบอุ่นอ่าคุณต้องได้ไปสัมผัสจริงๆกับบุคลากรแล้วก็เหมือนกับว่าอ่ะเราดูคลิปอย่างเงี้ยเราเห็นแต่ละคลิปของน้องเนี่ยยังตกหลุมรักแล้วพี่น้องคะนับภาษาอีหยังสิไปพ่อโตจริงจิบแบบโอ้โห ละลายเลยค่ะพี่น้องคะแล้วนะตอนนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เคยเจออ๊ะอายสกุณพรบ้างหรือยังคะอ่าคอมเมนต์หน่อยว่าไปเจอน้องมาแล้วมีความรู้สึกอย่างไรอย่างเช่นแอดมินนี่ค่ะพี่น้องคะซ้อมพ่อยนะคะมีความคิดเห็นมีความรู้สึกว่า ดีอ่า support support คนไม่ผิดรักคนไม่ผิดตั้งแต่เราพูดข่าวน้องมาตั้งแต่เราแบบว่าติดตามน้องมาคือแบบ ติดตามคนไม่ผิดสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรอีหลีพี่น้องคะเราได้ไปเจอได้ไปพูดคุยกับน้องเนาะได้ไปเจอไปพูดคุยไปแบบว่าถ่ายรูปถ่ายคลิปจังสิน่ารักพี่น้องคะสวัสดีการวายการด้วยทุกอย่างสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะน่ารักเป็นกันเองตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วยาหนูกับเว้าดีพร้อมนะคะในการที่เราไปยามเนาะไปเยี่ยมไปยามเพิ่นนะคะเพิ่นก็พูดดีนะเป็นเป็นกันเอง enjoy แบบโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ก็พูดก็พูดดีนะคะอยากให้ทุกคนนั่นแหละที่ใครที่ยังแบบว่ายังไม่เคยเจอหรือใครยังอคติอย่างเงี้ยลองไปเปิดใจนะคะพี่น้องคะเชื่อแหละทุกวันนี้ศิลปินนะคะมีทั้งคนรักและคนเกลียดเป็นธรรมดาค่ะอยู่ที่เรานั้นจะทำยังไงกับชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตั้งแต่เว้าข่าวเว้าข่าวมาพี่น้องค่ะไม่มีศิลปินคนไหนที่ ไม่มีคนที่ไม่ชอบอ่าไม่มีคนที่ไม่รักอย่างเงี้ยอ่าไม่มีคนที่ไม่เกลียดไม่มีมีหมดทุกคนมีทั้งรักทั้งเกลียดมากมาย พี่น้องคะนี่แหละเนาะก็ถือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันค่ะสำหรับทุกเรื่องราวเนี่ยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอให้อีหลาศิลพรนะคะครั้งหน้าก็ขอให้ระมัดระวังนะคะในการเดินในการขึ้นนะคะในการแบบว่าทุกๆอย่างในการใช้ชีวิตนั่นแหละทุกๆอย่างให้ระมัดระวังให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับเรื่องราวของหนูสำหรับการที่หนูใช้ชีวิตในทุกวันนี้ขอให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าทุกวันนี้คือ ขาดจิตเจ็บพี่น้องคะมันเข้ากับโบหูเนาะกับบอกบ่ได้ในการที่ว่าเออวันนี้เธอจะล้มนะ อ่ะเราไม่มีเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะล้มไม่ล้มก็ทุกอย่างทุกวันก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะแล้วก็ระมัดระวังในทุกๆการเดินทางและทุกการเคลื่อนไหวกันละกันค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจกับทางเสียงวิหกนะคะขอให้โชว์แบบว่าโอ้โหแฟนคลับมาแต่ใสมาแบบว่า อยู่หนางานเป็นร้อยพันคนเด้อการที่เบิ่งเสียงวิหคแล้วพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ